สวัสดีค่ะก็สู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
เราจะมาดูเพลงของวง JO1 ซึ่งเพลงนี้ SuperCali เราเคยทำเป็นแบบ performance ไปแล้ว
เฟอร์โพ
performance ไปแล้ว
เออ
อันนี้เป็นแบบ official MV
ใช่เขาเพิ่งปล่อยมาคือตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจเนาะว่า เพลงที่จะปล่อยต่อไปจะเป็นแบบ MV หรือไม่ MV อะไรยังไงเราก็ทำไปก่อนแต่อันนี้เขาเพลงนี้มี MV ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำแล้วก็มีคนมาเตือนสติพวกเราด้วยว่า พี่อย่าลืมนะวันที่12นี้เขาปล่อยเราก็เลย ได้
สักหน่อยสักหน่อย แต่ก็คลิปอะช้าไปหน่อย
คลิปก็จะช้าออกไปอีกนะคะ
ใช่เอาเป็นว่าไปดูเลยดีกว่าจ้ะ
MV จะมีความทำลายล้างพวกเราได้หรือเปล่า
ฉันว่าได้ ยังไง อุ้ยทาโคมิ อันนี้อีซีนะ ทำไมมีความแบบ ย้อนเวลาได้หรอ โอ้ เพลงนี้ฉันชอบดี โอ้โห พ่อหนุ่ม โอ้โห อือหือ โอ้โห อือหือ ลูก หล่อมาก ตะโกน
หล่อจริง
โอ้คนเนี้ย
คือใคร
จำชื่อไม่ได้แต่หล่อมาก
หล่อจริง
โอ้ ชอบอันเนี้ยมีความแบบ ควันควันเมฆเมฆใดๆเอ่ย โอ้โห
โอ้
ถ้าเป็นยากอ่ะ
เออ
มันคือแบบควัน อยู่ๆก็มีเวทมนต์ มันคือเวทมนต์เหรอ ฉันชอบอะ ชอบความแบบเต้นในป่า เหมือนดูหนังเลย มีหลายฉาก
แต่ชุดเซ็ตที่อยู่ตรงป่าหล่อมากนะ
อืม
ทายาก
สงสาร กูเมื่อยแทนอะ
ต้องแข็งแรงมากนะ
แล้วขาคนหน้าก็ต้องแข็งมากนะเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักเพื่อนให้ได้
ชอบ
อันนี้มันคือควันหรือมันคือผีหรือคืออะไรยังงงมากเลย
เราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
เออเอาเซ ดีอ่ะโอ้
ต่อให้เราจะเคยฟังเพลงของเราเราก็ยังรู้สึกว่า
ใช่
ดี
เขาหายตัวได้เธอเขาหายตัวได้ฉันว่าเขาหายตัวได้ อ้าวมันเดินเข้ากลีบเมฆไปแล้วล่ะ MIDNIGHT_SUN พระอาทิตย์เที่ยงคืน อย่าแปลอย่าหาแปล
อืม
อย่าหาแปลเลย
พวกเราไม่ควรทำอะไรแบบนี้
ดี MV ดีแต่คือเพลงอะมันดีอยู่แล้วแหละตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เราฟังที่เป็น
ใช่
performance แหละ แต่พอเห็น MV เออมันก็เก๋ดีนะ
แต่เราไม่รู้ความหมายแค่นั้นเอง
ใช่ใช่กูงงมากตอนนี้กูยังสับสนว่าสรุปคือควันหรือคือวิญญาณหรือคืออะไร
คือแบบว่ามีควันเพราะอะไรแล้วที่ทำมือขึ้นมาตรงนั้น
หรือคือเวทมนต์ เออคืออะไรแล้วพักมันคือก้อนเมฆเหรอวะเอ๊ะแล้วทำไมก้อนเมฆมันเอ๊ะอย่างเงี้ย
คืออะไร
เถียงกับตัวเอง
รบกวน แฟนๆนะคะชาวแจมทั้งหลายเข้ามาบอกพวกเราทีบอกบุญนิดนึงทางนี้คือไม่รู้
ใช่ ทางนี้คืองงไปหมดแล้ว
เออ
แต่หล่อนะหล่อมากเลย
ความหล่อก็คือยืนอยู่แล้ว
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง <laughs> ถ้าเต้นยากก็ยืนหนึ่ง
ไม่ว่าจะยังไงคือ JO1 ก็คือหล่อ
ใช่หล่อแบบตะโกนว่า
หล่อ <laughs> กูตะโกนได้
ไม่ไหว
กูตะโกนได้หล่ออย่างเงี้ยกูตะโกนได้ <laughs> เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะหรือยังไม่ได้ดู MV ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะคะแล้วก็รอติดตามเพลงต่อๆไปด้วยอย่าต้องมีมาแน่ๆ
ใช่ อืมในเร็ววันนี้
เอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย